สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่ในช่อง Good Pemika กันอีกเช่นเคยนะคะ และในวันนี้น้องกูดก็มาลงคลิปนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ลงไปหลายสิบปีเลยนะคะ ก็ไม่ได้ลงไปหลายปีเลยนะคะ นั้นเราก็จะมาตอบสนองความต้องการของท่านผู้ชมนะคะ นั้นเราก็ไปดูกันเลยค่ะ ก็น้องกูดจะมารีวิวต่างหูทั้งหมดที่น้องกูดมีนะคะ ก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะ น้องกูดจะเรียงไปตั้งแต่ที่น้องกูดชอบ แล้วก็ลงไปที่ไม่ชอบเลยนะคะ งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ก็ตอนแรกอันแรกเลยที่น้องกูชอบที่สุดเลยนะคะ นั่นก็คือให้เดาก่อน ให้คอมเมนต์กันก่อนว่ามันคืออะไรนะคะ มันคือยังไง มันเป็นยังไง มันสีอะไร เพื่อนๆลองเดาดูนะคะว่ามันเป็นยังไง โอเค น้องกูให้เวลา 5 วิในการคอมเมนต์ เงิน ทอง แดง ชมพู ส้ม เหลือง อะไรพิมพ์มาให้หมดเลยนะคะ 1 2 3 4 5 หมดเวลาคอมเมนต์ค่ะเพื่อนๆ นั้นน้องกูจะมาบอกแล้วนะว่ามันคือสีอะไร งั้นเราไปดูกันเลย อันสีนี้สีเงินจ้า สีเงินใครตอบถูกบ้างเดี๋ยวจะไปไล่อ่านคอมเมนต์แล้วก็ตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยนะคะ นี่แบบนี้สวยไหมล่ะเป็นผ้าแบบนี้ ผ้าแบบนี้มันก็สวยเหมือนกันนะน้องกูชอบนะคะ เป็นของแม่นะคะ แม่ไม่ใส่แล้วก็เลยขอมานะคะ โอเค แล้วก็อันที่ชอบรองจากอันนี้ก็จะเป็น อันนี้น่ารักมากเลย น่ารักกุ๊กกิ๊กกระดิ่งแมวมากเลย อันนี้ไม่ต้องคอมเมนต์ คอมเมนต์แค่อันแรกก็พอละ นี่เป็นคิด เอ้ยไม่ใช่คิตตี้ มันคือผีเสื้อสีชมพูน่ารักฟุ้งฟริ้งมิงค่ะ สวยงาม ชอบที่สุดเลยอันนี้ ชอบลองลงมาจากผ้านะคะ แล้วก็อันที่สองนะคะ ก็เป็นอันนี้ค่ะ อันนี้ชอบอะไรที่มันห้อยๆ ไม่ชอบให้มันติดอยู่เฉยๆนะ แต่บางทีก็อาจจะมีอารมณ์แบบนั้นบ้างนะคะ แล้วก็นี่เลย เป็นสีส้ม <laughs> ในนี้ก็จะมีเป็นทับทิมปีเอ้ยไม่ใช่ทับทิมมันคือเป็นลูกปัดนะคะ เป็นเพชรลูกปัดน้อยๆ ดาว แล้วก็อันนี้ค่ะเป็นลูกปัดสีส้มสี่เหลี่ยม เอวงกลมนะคะ ก็มีสองคู่น่ารักไหมล่ะมีหนึ่งคู่น่ารักปาล่า ใส่แล้วจะต้องดูสวยแน่ๆเลยฉันเนี่ย ใส่อะไรก็สวย <laughs> แล้วก็อันนี้ก็เป็นทับทิมนะคะ สีสวยมาก อันนี้เราก็ชอบเหมือนกัน ใส่บางอารมณ์ได้ ใส่กับชุดสีแดงนะคะ ชอบอะไรห้อยๆอ่ะ แต่เราก็ยังเด็กอยู่อะใส่ไปมันก็อาจจะเวอร์ก็ได้นะเพื่อนๆ แล้วก็ อันนี้ชอบลงมานี่คืออันนี้สีม่วงอันสีม่วงนี่อาจจะใส่บ่อยนะคะ แล้วก็ อันนี้เลยค่ะอันสุดท้ายอันนี้มันนกรู้สึกว่ามันเวอร์ไปนิดหน่อยอะแต่ก็ชอบอยู่นะคะไปใส่รำใส่อะไรแบบนี้ คือสวยงามมันสวยงามก็สวยค่ะนี่เป็นพวก เป็นไข่มุกนะคะแบบนี้เป็นไข่มุกสวยงามนะคะ ไข่มุกก็เป็นผู้ๆเกว่งๆคิ่งๆนะคะ โอเคต่อค่ะ เดี๋ยวจัดใส่กัน แล้วก็อันที่ชอบรองลงมาจากอันนี้ก็มีอยู่ค่ะเป็น อันนี้แต่มีอันเดียวมี
ต่อแล้ว
แค่อันเดียวนะคะนี่ค่ะสีม่วงหินเอ้ยไม่ใช่สีม่วงหินสีดำหินเป็น สีดำเป็นหินนะคะน้องกุ๊ดคิดว่า
ต่อ
มันสวยอะแต่ว่ามันมีแค่คู่เดียวเอ้ยมันมีแค่อันเดียวอะ
ฮะ
ข้างเดียวอะคือเซ็งมากเลย
อันไหนคะ
โอเคนะดูอันต่อไปเลยค่ะ
หมดแล้ว
ก็หมดกล่องสีฟ้าเนี่ยเลยนะ เด
ชื่อ
โอเคอันนี้กล่องนี้เป็นของแม่นะคะ
ตามที่โพสต์เลยหนู
ส่วนอันต่อไปก็เป็นนี้เป็นของเรา ก็เป็นแบบนี้ค่ะอันนี้จะเป็นรูปดอกไม้ แล้วก็ ไข่มุก อันนี้เป็นเพชร อันนี้ก็เพชรใหญ่อันนี้เป็นเพชรเล็กเพชรใหญ่นะคะแล้วก็ห้อยๆแบบนี้เป็นมีเพชรข้างบนรูปหัวใจข้างล่างแล้วก็สี่สามเหลี่ยมแล้วก็เพชรนะคะถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะแม่เราเย็บผ้าอยู่นะคะ โอเคเราก็หมดไปแล้วค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกระทืบไลค์ให้น้องกู๊ดกันด้วยนะคะ สามารถคอมเมนต์อะไรกันได้เลยนะคะน้องกู๊ดจะไปตามอ่านทุกคลิปเลยค่ะแล้วก็ น้องกู๊ดก็จะลงคลิปทุกๆวันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็วันจันทร์นะคะแค่นั้นค่ะลง3วันนะคะไม่ได้ตัดต่อไม่ได้อะไรเลยนะคะก็เลยตรงติดต่อกันได้นะคะ หรือเพื่อนๆจะให้น้องกู๊ดลงคลิป1อาทิตย์เลยดีไหม ลงทุกวันเลยล้อเล่นลง3วันนะคะก็ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ